เป่าปีตีของยำกองศึกรบมานบชายไทยบ่แสนปลื้มใจมุ่งหมายเอาบุญเพื่อชีวา สร้างบุญกันไว้สุขใจจริงเนาะจะขอ
จังหวัดจันทบุรีนับเป็นจังหวัดแรกที่จัดงานสัมมนารวมใจขุนพลชวนบวชเพื่อเชิญชวนชายไทยเข้าร่วมในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งบรรยากาศในครั้งนี้สุดคึกคักได้มีการวางกลยุทธ์ชวนบวชเพื่อให้ทะลุเป้าที่วางไว้พร้อมทั้งสวมหัวใจขุนพลกล้าแห่งกองทัพธรรมเตรียมลุยทำหน้าที่ด้วยใจที่อเลิศเบิกบานโดยพระสมุสรพงษ์สุทธสัทโธประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวถึงการจัดงานสัมมนาขุนพลชวนบวชพร้อมทั้งกล่าวชื่นชมผู้นำบุญที่มีความคึกคักอาจหาญร่าเริงและเห็นความสำคัญของการทำหน้าที่ชวนบวช
ผู้นำบุญชาวจังหวัดจันทบุรี ได้พร้อมใจกัน ร่วมกันมาสัมมนา การทำหน้าที่ตามคนบวชในโครงการบวชบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ วันนี้บรรยากาศในการสัมมนา ผู้นำบุญได้มีความคึกคัก อาถรรพ์ล่าเริง และก็ได้เห็นความสำคัญในการทำหน้าที่ลงพื้นที่ไปตามชายแมนแมนมาบวช ซึ่งงานนี้ทุกท่านได้มีกำลังใจในการทำหน้าที่ด้วยการออกไปตามคนบวช แม้จะมีอุปสรรคต่างๆ ก็จะไม่มีการหวาดหวั่นในการทำหน้าที่ โดยมีการนำเสนอแผนงานแต่ละทีมงานว่าจะมีแผนการในการดำเนินการอย่างไร ซึ่งก็ได้เป็นโน้ตฮาวแนวทางในการทำหน้าที่ในการตามคนบวช เนื่องจากว่าเดือนนี้เรามีภารกิจมีงานบุญหลายๆงานบุญ จึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องรีบลงพื้นที่ไปตามคนแมนๆ เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้ว การบวชผู้บวชมีความจำเป็นที่จะต้องมีการเตรียมกาย ให้พร้อมปล่อยวางภารกิจต่างๆ ยิ่งเราทำหน้าที่ในการลงพื้นที่ไปตามคนบวชยิ่งเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะได้ประสบความสำเร็จในภารกิจงานบุญนี้ได้อย่างอัศจรรย์ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ให้ทุกท่าน ได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำแสงสว่างไปตามชายแมนแมนมาบวชให้สำเร็จโดยอัศจรรย์เทอญ
การได้มา สัมมนาขุนพลชวนบวช ในจังหวัดจันทบุรีครั้งนี้ ทำให้ อาตมามีความมั่นใจ ในการทำหน้าที่ชวนบวช การที่ผู้นำบุญทุกๆท่านได้มีโอกาสได้มาประชุมสัมมนาครั้งนี้นั้น ก็จะทำให้มีเป้าหมาย มีกำลังใจ มีการทำงานเป็นทีมในการช่วยเหลือกัน ให้งานของหลวงพ่อสำเร็จเป็นอัศจรรย์
ก็ได้มาร่วมสัมมนาชวนบวชในครั้งนี้ด้วย เป็นภาพบรรยากาศที่ น่าปลื้มปิติและก็น่ายินดีที่ขุนพล ลูกหลวงพ่อหลานคุณยายทุกๆท่านมีกำลังใจที่เต็มเปี่ยม มีความห้าวหาญฮึกเหิมในการทำหน้าที่ในครั้งนี้ ซึ่ง การที่พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองและก็การฟื้นฟูศีลธรรมจะสำเร็จได้ก็ต้อง อาศัยหัวใจที่ยิ่งใหญ่กล้าหาญของยอดขุนพลทุกๆท่านที่อยู่ทั่วประเทศเลยได้ทำหน้าที่ ผังสำเร็จนั้นมีอยู่แล้วเหลือแค่ เราเท่านั้นเองที่จะไปทำหน้าที่ ถ้ามีใจแบบนี้ใจที่กล้าหาญห้าวหาญฮึกเหิม สู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆก็ตามเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็เป็นหลักประกันได้ว่าการทำหน้าที่ของเราจะสำเร็จอย่างแน่นอนและก็เป็นหลักค้ำประกันได้ว่าพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองและศีลธรรมจะฟื้นฟูกลับคืนมาด้วย หัวใจยอดขุนพลกล้าทุกๆท่านนั่นเองก็ขอการทำหน้าที่ของทุกๆท่าน ทั้งจังหวัดจันทบุรีและก็ ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยให้สำเร็จได้อย่างง่ายดาย
วันนี้มาสัมมนาชวนบวชนะคะ ก็ได้แรงขับเคลื่อนแรงบันดาลใจ ที่จะทุ่มเทพลังกายพลังใจ ทั้งหมดค่ะเพื่อชวนผู้มีบุญมาบวชค่ะเพื่อให้ได้พระดีให้ได้พระแท้แล้วก็ให้ต่ออายุพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็บูชาธรรมปู่หลวงพ่อคุณยายค่ะลูกจะตั้งใจทำหน้าที่เป็นลูกหลวงพ่อภารกิจของหลวงพ่อทุกภารกิจนะคะลูกจะทำภารกิจนี้ด้วยความตั้งใจทุ่มชีวิตเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการ ทำหน้าที่ของลูกเพื่อถวายหลวงพ่อนะคะ
ปีที่แล้วนะคะ ก็ตัวเองอ่ะ ก็ได้เกิด อุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่แรงมากค่ะ เป็นกันทั้งสามพ่อแม่ลูก เป็นทั้งพระลูกชายด้วยพี่รอดชีวิตกลับมาครั้งนี้พี่ตั้งใจ จะมาชวนคนบวช ให้เต็มที่ให้ได้มากที่สุดคือเต็มกำลังเต็มความสามารถของพี่เลย ถึงเราจะ ร่างกายเราจะยังไม่แข็งแรงดีพอแต่เราก็จะทุ่มเทพยายามทำให้ได้มากที่สุดทุกๆคนที่กำลังจะไปทำหน้าที่ขอให้ทุกคนมีกำลังใจและลึกรู้เสมอว่าหลวงปู่คุณยายเนี่ยให้ระลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าท่านคอยให้กำลังใจเราอยู่ท่านคอยมองเราอยู่ตลอดขอให้ทุกๆคนพี่ๆน้องๆทุกคนที่ทำหน้าที่มีกำลังใจแล้วสู้แล้วทำไปเถอะค่ะดิฉันมั่นใจนะคะว่าหลวงพ่อไม่ทิ้งเราหลวงพ่อดูเราอยู่ในตลอดเวลาเราอยู่ในสายตาท่านตลอดเวลาจริงๆค่ะ
ในใจมีดวงตะวันแม้ว่าเราไม่เห็นแต่ก็ยังสวยเด่นในใจ และใจฉันรู้ตะวันนั้นไม่ได้หายไปไหน
บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ขุนพลกล้าแห่งกองทัพธรรมจะออกไปทำหน้าที่เชิญชวนชายไทยมาบวชการทำหน้าที่ของทุกท่านล้วนมีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากและเป็นแรงขับเคลื่อนให้โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ได้อย่างงดงาม